และในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆเด่นๆกับศุภชัย บอลเด็ดกันอีกครั้ง หลังจากใน สอง วันที่ผ่านมาทีมงานก็ดันติดภารกิจสำคัญมา สอง วันติดต่อกัน และในวันนี้ครับก็ได้เวลาที่เราจะมาลุยกันต่อกับโปรแกรม ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับโปรแกรมประจำวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็แน่นอนครับกับ สอง คู่เด่นๆที่ผมได้เลือกมาก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นก็จะต้องโคจรมาพบกับทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อล ส่วนอีกหนึ่งเกมก็จะเป็นการโคจรมาเจอกันเองระหว่างเรอัล มาดริดกับทางฝั่งของทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริด ซึ่งทั้งสองคู่นี้หากว่าทีมไหนได้ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปก็จะต้องโคจรไปเจอกันเองในรอบ แปด ทีมนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูแนวทางและทิศทางทั้งหมดของทั้งสองคู่ ผมและทีมงานก็อยากจะขอฝากกันช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับคลิปดีๆในช่องของศุภชัย บอลเด็ดกันด้วยนะครับ สำหรับคู่แรกเราก็จะอยู่กันที่สนามฟิลิปสตาดิโอนรังเหย้าของทีมรองจ่าฝูงจากแดนกลางหางลมอย่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ซึ่งในนัดแรกนี้นะครับ พวกเขาก็จะต้องรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมที่มาในคู่นี้ เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า สำหรับทางฝั่งเจ้าบ้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มในเกมลีกของพวกเขาก็จะทำมาตรฐานได้ต่ำลงไป หลังจากที่ก็เพิ่งจะแพ้มา สอง เกมรวดให้กับโกเฮเกิลทั้ง สอง เกม สอง รายการ แต่ทว่าผลงานในเกมฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้ โดยในรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมาผลงานของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นก็ทำได้ดีเกินคาด หลังจากที่ก็สามารถไล่ต้อนทัพมาลายยูเวนตุสจากอิตาลีมาได้ในเกมนัดล่าสุด จากประตูชัยครับของทางฝั่งไรอันฟามิโกในช่วงต่อเวลาพิเศษ ส่วนผลงานในรังเฉพาะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นนั้น ผลงานของพวกเขาก็มีทั้งเปิดบ้านเอาชนะทัพหงแดงลิเวอร์พูลมาได้ถึงสกอร์ สามประตูสอง ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับก็จะเพิ่งเอาชนะทัพมาลายยูเวนตุสมาได้อีกที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ หลังจากที่พวกเขาก็มีเกมที่พลาดท่าแพ้กับทางฝั่งของขุนค้อนเวสต์แฮมและหลุดเสมอให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาในเกมพรีเมียร์ลีกสองเกมหลังสุด มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับ โอกาสที่จะเบียดขึ้นไปลุ้นแชมป์กับทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องยากแล้ว หลังจากที่ในตอนนี้ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลอยู่ถึง สิบสาม คะแนน และแม้ว่าเขาก็จะแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมอยู่ก็ตาม ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทัพปืนใหญ่ในรายการนี้ เส้นทางในการผ่านเข้ามาสู่ในรอบ สิบหก ทีมก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยครับ เพราะอาร์เซนอลก็ยังสามารถผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นทีมวาง โดยที่ผลงานใน สอง เกมหลังสุดในรายการนี้อาร์เซนอลก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะดินาโมซาเกร็บมาได้ที่สกอร์ สามประตูศูนย์ ก่อนที่พวกเขาครับก็จะบุกไปเอาชนะคิโรนามาได้ถึงถิ่นที่สเปนที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเราจะไปดูสถิติผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ ผลงานจากการเจอกันทั้งหมด แปด ครั้ง ก็เป็นทางฝั่งของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ที่ก็เคยเอาชนะอาร์เซน่อลมาได้ สอง ครั้ง แล้วพวกเขาก็ยังเคยแพ้กับทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลมาอีกถึง สาม ครั้งด้วยกัน แต่ทว่าผลงานในการเจอกันในครั้งล่าสุดเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น ผลที่ออกมาก็เป็นการที่ทั้งคู่ก็จบเจ๊ากันไปที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยที่ในเกมนั้นนี้ครับทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลก็ได้ประตูออกนำมาได้ก่อนจากทางฝั่งของเอ็ดดี้เอคิเทียในช่วงครึ่งแรก สำหรับการจัดทัพ line up เศษตัวจริงของทั้งสองทีมในนัดนี้ครับ ทางฝั่งเจ้าบ้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านวอเตอร์เบติเตส ปราการหลัง สี่ ตัวในนัดนี้ก็จะมีทั้งริชาร์ด เดเลสมา ไรอัน ฟามิโก อาร์มันโด โอบิสโป และทางด้านมาโร จูเนียร์ ส่วนในสามมิดฟิลด์แดนกลางก็จะเลือกใช้งานทางด้าน อิสมาเอล ไซบารี โยอี้ เฟียมัน และเยดี้ชูเทน ส่วน สาม ประสานในแดนรุกก็จะเป็นการรวมตัวของตัวเก๋าอย่าง นอแลง ลุกเดยอง และอีวานเปริซิส ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านราบิดรายา แผงแบ็กโฟร์สี่ลายก็จะประกอบไปด้วย ยูเรียน ชิมเบอร์ วิลเลียม สลิบา กาเบรียล มากาเยส และริคาโด คาราฟิโอรี สามมิดฟิลด์ในแดนกลางก็จะเป็นทางด้าน จอร์จินโย ดีแคทไลท์ และมาติน โอเดการ์ด ส่วน สาม ตัวรุกครับ ทางฝั่งของทีมเยือนก็จะเลือกใช้งานทางด้าน อีธาน เอ็ดวาเดรี มิเกล เมเลโด และทางด้านเรทอนโด ทรอสซา สำหรับคู่นี้ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานั้น ก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ตั้งแต่ในตอนแรก แต่ถ้าหากเราจะมาดูจากกระแสทิศทางของฝากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทิศทางของทางฝั่งเจ้าบ้าน และทางฝั่งของราคาที่จะออกมาในผลเสมอกันมากกว่านะครับ ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าชื่อชั้นของทางฝั่งอาร์เซน่อลก็อาจจะดีกว่า พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ในตอนนี้ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานภาพรวมเฉพาะเกมในรายการนี้ที่ทางฝั่งของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น นั้นก็เพิ่งจะตบทางฝั่งของยูเวนตุสมาหมาดๆถ้ามองเจาะเฉพาะผลงานในบ้านทางฝั่งของเจ้าถิ่นก็ถือว่ามีดีและก็มีความได้เปรียบไม่น้อยเลยครับ และถ้าหากว่าเราจะมองถึงราคาไม้กั้นที่ให้มา โอกาสที่ในเกมนัดนี้ทางฝั่งของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น จะไม่แพ้กับทัพปืนใหญ่ในเกมนัดแรกก็มีสูงเลยครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ ยู พี เอส วี บูแลก เกมคู่ที่สองเราก็จะมาอยู่กันที่สนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวกันต่อนะครับ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดก็จะต้องทำศึกมาดริดดาร์บี้กับทางฝั่งของทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริด และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า สำหรับทั้งสองทีมก็เพิ่งเจอกันเองมาสดๆร้อนๆในวันที่เก้าของเดือนที่ผ่านมาเองนะครับ โดยที่ในเกมนั้นๆทั้งสองทีมก็ยังคงทำอะไรกันไม่ได้แล้วก็จบลงไปด้วยผลเสมอกันไปอีกหนึ่งเกม ซึ่งจากผลเสมอที่ออกมาครับก็เลยทำให้ผลงานในการเจอกันในช่วงห้าครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนั้นก็จบลงด้วยผลเสมอทั้งหมด ส่วนในนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมมีผลแพ้ชนะกันไปนั้นเราก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับ โดยที่ในเกมนั้นๆทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปได้ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับแม้ว่าพวกเขาก็จะมีเกมที่เก็บชนะมาได้ถึงสามเกมติดต่อกันจากการเอาชนะมาได้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ คิโรนาและเรอัลโซซิดาด แต่ทว่าผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับสำหรับในเกมลีกทางฝั่งของเรอัลมาดริดก็เพิ่งจะบุกไปพลาดท่าแพ้กับทางฝั่งของเรอัลเบติสทั้งที่เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนที่สกอร์สองประตูหนึ่ง ส่วนผลงานในเกมรอบเพลย์ออฟของทางฝั่งของเรอัลมาดริดนั้นพวกเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวหลังจากที่ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ทั้งสองเกมเย้าเยือน โดยในเกมนัดแรกครับก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะมาได้ก่อนที่สกอร์สามประตูสอง ก่อนที่ในนัดถัดมาก็ยังเปิดสนามซานติอาโกเบอร์บิวย้ำแค้นไปได้อีกที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับผลงานของพวกเขาในตอนนี้ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงหกเกมจากผลงานในสิบเกมหลังโดยที่พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้กับทีมไหนเลย และแม้ว่าผลงานในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาของทางฝั่งทัพตาหมีพวกเขาก็อาจจะต้องเจอศึกหนักแทบทั้งหมด แต่ผลงานของพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ถึงสองเกมจากการเจอกับบาเลนเซียและแอตเลติกบิลเบา ส่วนในผลงานที่เหลืออีกสามเกมครับก็ยังเป็นการเก็บผลเสมอมาได้จากเรอัลมาดริดเซลตาบิโกและบาร์เซโลนา แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดเฉพาะเกมในถ้วยใบนี้ สามนัดหลังสุดครับแอตเลติโกมาดริดก็ยังเอาชนะมาได้ทั้งสโลวานบาติสลาวาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและเรดบูลซัลซ์บวก แล้วถ้าเราจะมาดูการจัดทัพ line up สิบตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านทัพราชาชุดขาวพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังออกสตาร์ทโดยทางด้านชีบัวคุกตัว ปราการหลังสี่ลายในนัดนี้ก็จะมีทั้ง เฟเดริโก บาเบเด ราอู อาเซซิโอ อันโตนิโอ รูดิเกอร์และทางด้านแฟกลองแมนดี้ สามแดนกลางก็จะเลือกใช้งานมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างลูก้าโมดิช เอดูอาโด คามามิกาและออเรเลียง ชัวเมนี สามแนวรุกครับก็ยังคงเป็นผู้เล่นหน้าเดิมอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ โรดิโกและคิเรียน เอบาเบ้ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพตาหมีครับในนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นทางด้านยานโอบรักสี่แผง back four ก็จะเป็นหน้าที่ของมาโกส ยอเรนเต้ โชเซ่ กิมิเนส เคลองลองเล่และทางด้านกาบี้การัน สี่มิดฟิลด์แดนกลางครับในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งาน จูลิโน ซิมิโอเน่ โรดิโก เดอปอ ปาโบไบออสและซามูเอล ริโน ส่วนคู่กองหน้าครับ ในการจัดทัพในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งาน อองตวนกริสมันยืนคู่กับฮูเลียนอาวาเลส สำหรับเกมคู่ที่สองนี้นะครับ ถ้าเราจะมาดูจากราคาแฮนดิแคปไมกันก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า เท่าเดิม โดยที่กระแสและทิศทางในฟากฝั่งของต่างประเทศในตอนนี้ ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดแทบทุกสำนักเลยครับ ซึ่งจากกระแสที่ออกมาแบบนี้มันก็ส่งผลมาจากผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมเอง ที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ ว่าถ้านับจากเกมนัดล่าสุด ทั้งสองทีมก็จบเจ๊ากันไปมาถึง ห้า เกมติดต่อกันแล้ว แถมในตอนนี้ทางฝั่งของผู้มาเยือนก็ยังมีสถิติที่ยังคงไม่แพ้ใครมายาวนานมาแล้วถึง สิบ นัดติด เพราะฉะนั้นในเกมคู่นี้ครับ ในมุมมองของผมเองผมก็ยังคงคิดว่า โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลเสมอกันนั้น โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็มีสูงเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่แอตเลติโกมาดริดไม่ผิดหวัง ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ประจำวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถ้าพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแชร์กันเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกท่านกับเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสครับ แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ